Just to be with you.
อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThomOneNight นะครับ กลับมาเจอกับพี่ต้อมมือทิพรสเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาล้างแค้นนะครับ อ่า คลิปล่าสุดนะครับ ที่พี่ทำไปอ่ะที่สุ่ม passive นะครับพี่ต้อมมือเกลือนะครับ ไอตัวกลางเนี่ยได้ถุงเงินหนึ่งใช่ไหมครับนะครับ หมด สองพัน เม็ดรอบนี้มาอีก สองพัน เม็ดนะครับ มาอีก สองพัน เม็ดสุ่ม passive passive ที่สองให้ Endeavor นะครับนะขาดสองเม็ดนะครับ สองพัน แต่วันนี้พี่จะมาล้างแค้นนะครับ มาล้างแค้นดูนะครับว่าวันนี้พี่ต้อมจะมือเกลือเปล่านะครับ วันนี้ผมจะไม่กดยกเลิกนะครับ เพราะว่าผมกลัวพลาดนะครับ เพราะว่าเวลาสมมติเราเลือกมาเนี่ย เราเลือกปุ๊บมันจะเป็น passive ช่องแรกเรากดสุ่มปุ๊บมันจะรีช่องแรกผมเคยรีไปแล้วนะครับ เปลี่ยนจากใจแอนนะครับ กลายเป็นสตองหนึ่งนะครับ ก็เลยผมจะยืนไว้ที่ passive สองและสุ่มยาวๆนะครับ จะดูกันว่าดวงของพี่ต้อมมือทิพรสยังนิ่งอยู่หรือเปล่านะครับ หรือเปลี่ยนแปลงนะครับ มาลองกันเริ่มเลยนะครับ สาม สอง หนึ่งป๊าบทีเดียว ดูพี่ต้อมมือทิพรสกะโหลกสองอันไปเลย โชว์ไป <laughs> นมเบลหนึ่งมาแล้ว ชิวๆไปเบาๆ พี่ต้อมมือเกลือเบาๆ เค็มไปเบาๆก่อน <laughs> อยากให้บ้านกูรวยขนาดนั้นเลยใช่ไหม ถุงเงินมา หวานหวานซ้ายบนอีกรอบนึง คมๆนะต้อม ป๊าบก็ให้ โอ้โหรวยไม่รู้จบ ถุงเงินสองซ้ำอีกรอบนึง ฉีกมาขวาบน หนีหนีเงิน หนีเงิน ขอ damage หนีเงินมาเอา damage เอา damage เอาดัมอืม collector เลยครับ แม่งเอ้ย <coughs> ทำไมมันเกลือเกลืออย่างงี้วะ แต่ไม่เป็นไร มีเยอะ มีเยอะ ยายายัง เส้นทางอีกไกล ใส่ Convert ไปเตะหน้าเธอ มาอีกแล้ว Convert Convert เหมือนเดิม ขวา สายล่าง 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 ดูดิ ดู ไหม <coughs> ชีวิตนี้ขาดรักไม่ได้ นะครับ นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องมารักพี่มากขนาดนั้นก็ได้นะครับ นะ ขอ ขอเป็นแบบ ขอลุงลุงอ่ะ หนู เออทำไมกูมันจบหนูสองตัวเลยเนี่ย นี่เจ้ามันหนูอะไรทั้งตระกูลวะเนี่ย มันหนูอะไรทั้งสองตัวเนี่ย อะไรเนี่ยหนูกับหนูเออ นั่นคอนเซ็ปต์พี่นี่ ThoMOneNight อ่าเลี้ยงหนูสองตัวเลยเหรอเนี่ย ห่วยแตก อ่า นะครับ ตั้งสมาธิดู passive อันล่างรีถูกแล้ว ไม่เอาหนู เอาลุง ต้องเอาลุง สาธุปราบเขาให้ ลุงมา ลุงมามาแล้วมาแล้วลุงลุง โอ้โหนึกว่ามึงจะให้กูรักลุงอีกรอบหนึ่งแล้วเป็นอะไรเนี่ยอืม มาไปเร็วๆเลยไปเร็วๆเลยเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ นะรถขนเกลือจอดอยู่หน้าบ้านนะครับเหลือแค่มันจะคว่ำเมื่อไหร่ไม่รู้เหลือถ้ามันจะคว่ำเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับใส่เข้าไป คนดูอยากรู้ว่าพี่ต้อมมือทิพรสเป็นยังไงเป็นยังไงใส่ Converse อีกรอบนึง นะกูจะเปิดร้านขายรองเท้าแล้ว กูได้สองคู่แล้ว มือนิ่งจริงๆ collector ไม่เคยขาด สตองหนึ่งสตองสองไม่เคยมา ไม่น่าทักแม่งเลยมาสองรอบ อ่ะกูไปซ้ายบนมึงจะมาอีกรอบไหมอ่ะมึงมาอีกรอบไหม collector สามเลยอ่ะ อ่ะเอาจริง กูไม่น่าทักแม่งเลยแม่งมาสามรอบไอ้ควยเอ้ย มึงจะมาทำไมสามรอบเนี่ย ฮะ โอ้ตั้งชื่อว่าซอลว่ะ มันเลยเค็ม อืมไม่ไม่เค็มตัวนี้ไม่เค็มตัวนี้ไม่เค็มไม่เค็ม โอ้ ก็ปลาแรมปลาแรมอ่ะ ปลาแรมปลาแรมปลายลิ้นแหละปลายลิ้นแหละ นะครับขอเอ็ด นะครับขอเอ็ด มึงกลับมาทำไมเนี่ยถุงเงินเออคือไอ้สัตว์เอ้ย ขอเอ็ดเอ็ด กะโหลกกับเอ็ดจะต่อยให้หน้ายู่โอ้โหหนูจะมาอะไรเยอะขนาดนั้น เป็นอะไรเนี่ยมึงจะให้กูฟาร์มหินใช่ไหมเนี่ย collector ไม่ขาดเลยเนี่ย โอ้โห สตองหนึ่ง เฮ้ยเผลอไปแป๊บเดียวนี่ผมหายไปหกร้อยเม็ดเลยนะเนี่ย แม่งคลิปถ่ายอัดมากี่วิเองวะเนี่ย หายไปครึ่งจะครึ่งหนึ่งแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 หยุดหยุดขอ โอ้ย นึกว่าจะจบ เฮ้ยมันหายไปหกร้อยแล้วนะ ไม่เกลือ ต้อมมือทิพรส ไม่มีอยู่จริง แม่งถุงเงินหนึ่งเลยอะ ไม่ อย่าหยุดที่ความเกลือ เราไปต่อ ขอเอดอะไรก็ได้ที่เป็นลุงไม่ใช่ลัก ดากอนไนท์ก็ได้ ดากอนไนท์ก็ได้ ดากอนิกก็ได้ สตองสามไม่เอาแล้ว คอแรคเตอร์โอ้เริ่มเริ่มเห็นแววแล้ว มันแบบ เฮ้ย โอ้โห เห็นก๊อตด้วยแวบๆ มาแล้ว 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 คอแรคเตอร์ มือผมนิ่งจัด ยังไงก็ต้องฟาร์มครับ ผมต้องเอาตัวนี้ไปฟาร์มแน่เลย ฟาร์มหินดัน <laughs> ไม่น่าทักกูลงมา strong หนึ่ง กดที่ H กดที่ H เอช เค หยุด ไปอีก ไปอีก หยุดดีไหมวะเนี่ย เฮ้ย เท่าไหร่วะ แปดสิบคิว ไม่พอ อัพ talent ก่อน เท่าไหร่ อัพ talent สองอันพอเปลืองหิน โอ้โห move speed หน่อยวะ เอ้ย ต่อยเร็วๆ เออ หกสิบพอแล้ว วิ่งเร็วไม่ต้องหรอก วิ่งเร็วไม่ต้อง หกสิบเมตร หรือว่า ขอประหยัดก่อน ขอประหยัด เอา เอาสองอันกัน สี่สิบเมตร ร้อยยี่สิบคิว แล้วกะโหลกสองโอ้โหไหนขอลองสักหมัดดิ บอส มึงจะหน้ายู่ไหม มาลองสักหมัด อย่างบะเฮิมเลย <laughs> ตัวบะเฮิมเลยเดินช้ามากเลย มานี่เด้ มานี่นะต่อย หมัดหนึ่งเจ็ดร้อยอืมหกร้อยคิว หกร้อยคิว หกร้อยคิว หกร้อย หกร้อย skill เท่าไหร่ บูทสอง อี อืมโอ้ไม่ถึงสอง อี ด้วย ไม่ไม่ว้าวอ่ะ ตัวนี้ไม่ว้าว เซตนี้ไม่ว้าว เนี่ย เนี่ยสอง อี ถอดออก ถ้าเซตเนี้ย ตึบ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  เนี่ย โอ้โห ก็ได้อยู่นะ แรงกว่าตัวนี้นี่ว่า แรงกว่าหนูนี่ว่า นี่หนึ่ง อี กว่า โอ้ ก็ได้อยู่นะเนี่ย อืม งั้นพี่ขอหยุดไว้ตรงนี้ดีกว่า มันโอเคแล้ว กะโหลกกับใจแอน ร้อยยี่สิบคิว เบาๆก่อน หินมีไม่เยอะ เดี๋ยว พี่หาหินสักประมาณ สามพัน ถ้าหินได้หาหินได้ สามพัน เดี๋ยว Endeavor ค่อยเปลี่ยนกะโหลก อ่า เปลี่ยนใจแอนเป็นเป็นอย่างอื่นนะครับ พี่คิดว่าพี่ไปต่อไม่ไหวนะครับ พี่ไปต่อไม่ไหวนะ คือน้องอาจจะหงุดหงิดนะครับ แต่พี่บอกไว้ก่อนว่าประสบการณ์พี่เคยมีนะครับ สองพัน ก้อน พี่ว่าได้ใจแอนควรหยุดนะครับ ไม่ควรโลภครับ ได้ใจแอนควรหยุดนะ ก็โอเคแล้ว เซตนี้ได้เท่าไหร่ เซตนี้ได้เท่าไหร่ ร้อยสามสามคิว ก็โอเค ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด ถอดนี่ใส่นี่ ก็ได้แหละ เซตนี้ พอ ว้า ตีเด้เท่าไหร่ ปั๊บ ปั๊บ เท่าไหร่ ห้า อี หก อี เจ็ด อี แปด อี อืม ใช้ได้อยู่ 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 ใช้ได้ ใช้ได้ ลองทีดิ ค่าบอสกี่วิ นี่ ซัด กิลกาเมส ใช้ skill อ่า ใช้ skill เซตแรก บัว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  skill เซตแรกได้ไปครึ่งหลอด กิลกาเมส ดูที่กิลกาเมสนะครับว่า กิลกาเมสใช้ skill เซตสอง ตายไหม ตายแน่นอน <coughs> โอเค โอ้ ไม่ตาย กิลกาเมสสองเซตไม่ตาย ถ้ากิลกาเมสสองเซตไม่ตายแปลว่าใช้เวลาเกินสามสิบวินะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะครับ ก็วันนี้อาจจะไม่มือว้าวนะครับ แต่ก็พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน มันยังพัฒนาต่อได้นะครับ แต่พี่คิดว่า เอาไว้ตรงนี้ก่อน พอตรงนี้ก่อนนะ ไอ้นี่ก็ต้องเปลี่ยน หนูก็ต้องเปลี่ยน หนูต้องเป็นผีนะครับ ส่วนกะโหลก ถ้ากะโหลกได้เป็นผี ได้เป็นเอด หรือว่าได้เป็นปีกจะดีมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเดินช้า มันยังพัฒนาได้มากกว่านี้ แต่พี่คิดว่า อ่า พี่ไม่โลภดีกว่านะ พี่ไม่โลภดีกว่า เอาแค่นี้พอ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นนะครับ จะได้มีอะไรทำนะครับ แล้วก็นะ ตอนนี้สอง talent นะครับ ตัวรับสอง talent มันถือว่าเล่นได้นะครับ เนี่ย น้องก็มีคนสายคน ทำไมบางคนพี่ก็แนะนำว่า เออ ถ้าน้องไม่มีผลดีไว้นะครับ อย่า เนี่ย ไม่มีผลดีไว้เยอะๆนะครับ เนี่ย ไม่มีผลดีไว้เยอะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสทำ ทำไอตัว อ่ากิลกาเมสก็ได้นะครับ เรามาทำตัวตัวรับก็ได้นะครับ ตัวรับมันก็โหดนะเนี่ยดูนะซ้ายขวานะครับหนึ่งสองสามนะครับนะนี่เห็นปะกลับมาแล้วนะครับสอง talent นะครับสอง talent ถ้าถ้าเราเอาเป็นอ่าอย่างเช่นปีกกับใจแอนอะนะครับ ดี พี ซี หน้าอันอยู่ที่ประมาณพี่คำนวณแล้วอะเอ่ออยู่ที่เท่าไหร่วะอืมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่คำนวณให้ตอนนี้เลยนะครับสมมุติถ้าผมเอาตัวนี้ตัวตัวนี้นะครับอ่าเจ็ดร้อยสามสิบนะครับเจ็ดร้อยสามสิบบวกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยไม่ใช่ดิน้องกดที่เลเวลตันเลเวลตันคือยี่สิบหกคิวใช่ไหมครับถ้ายี่สิบหกคิวนะครับบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก buff ปีกนะครับบวกอ่า buff Giant นะครับอ้าวกดผิดกดผิดขอโทษขอโทษอ่าเท่าไหร่นะยี่สิบหกคิวยี่สิบหกบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเมื่อกี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ดี บี ซี จะหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะถ้าพี่เอาตัวเนี้ยนะครับไปสุ่ม passive ได้ปีกนะครับกับ Giant damage จะหนึ่งร้อยสี่สิบสองคิวนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองคิวนะหนึ่งร้อยสี่สิบสองคิวเยอะนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองคิวนะถ้าเปรียบเทียบกับตัวเนี้ยมากกว่าตั้งสามสิบกว่านะแต่ตัวเนี้ยมันใช้ทรัพยากรเยอะมากนะกิลกาเมส craft ให้ติดต้องใช้ดีไว้เยอะนะครับแล้วก็มาสุ่มอีกแล้วก็ต้องมา up level อีกซึ่งตัวเนี้ย up level ง่ายมากนะครับเนี่ย up level ง่ายมาก <coughs> พี่ก็อัพตันอ่าอยู่ไหนวะอัพตันไปแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ยอัพตันไปแล้วเนี่ยรอเข้าตู้นะครับรอเข้าตู้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาเข้าตู้นะครับมันอัพง่ายนะครับมันอัพง่ายถ้าน้องจะคิดว่าจะปั้นดีไว้แล้วมีผลดีไว้น้อยแนะนำโฟกัสมาปั้นตัวรับด่านสุดท้ายด่านรองสุดท้ายนะครับทำสอง talent ยังเกาะกระแสได้นะครับยังยังเกาะ meta ได้เห็นไหมครับตัวนี้สองห้าหกเลเวลตันหกร้อยอ่าหกสิบสองคิวเห็นไหมครับถ้าผมทำสองอ่าสอง passive แล้วก็ใส่อ่าใจแอนเข้าไปจะขึ้นร้อยกว่าเลยนะครับเนี่ยจะขึ้นร้อยกว่าแล้วก็ผลลัพธ์มันยังหาง่ายยังพอหาง่ายนะครับดีไว้มันหายากนะยังไงตรงนี้ก็แนะนำว่าลองเอาไปพิจารณานะครับมันสามารถใช้ได้นะครับมันสามารถใช้ได้นะจะทำให้น้องปั้น ไอ ดี ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถามว่าระยะยาวเราเถียงไม่ได้หรอกครับว่าถ้าเราเอาดีไว้ไปทำอ่ะมันพัฒนาได้ไกลกว่าก็จริงแต่ทรัพยากรครับทรัพยากรนะครับทรัพยากรมันใช้เยอะมากมันใช้เยอะมากจริงๆนะครับนะมันใช้เยอะเยอะมากจริงยังไงถ้าใครดูแล้วเป็นแนวทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับขอสักสองร้อยไลค์นะครับขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมสวัสดีครับบ๊ายบาย นะครับ จุ๊บจุ๊บเจอกัน เจอกัน อิ้ว
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรไม่สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย ฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ก่อนศึกครั้งใด คนร่วม